นะครับผมอยู่กับเกม Buffalo Win นะ ทุน แปดร้อยเค เราจัดเต็มเลยเพราะว่ามันเป็นทุนจากคลิปก่อนนะครับ ผมจะเอาให้ให้ได้ หนึ่ง เอ็ม นะ ดูนี่แม่งจะได้ไหม เกมนี้แม่งจะเรารอดไหม เราจะไม่ bet นะ เราจะซื้อ free spin เลยรวบรัดตัดตอนเลย ดูดิว่าแม่งจะรอดไหม แสนห้าเลยเหรอวะ เป็นสองพันอ่ะ ไปลองดูครับ มาเดี๋ยวฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ชอบกดแชร์ กดไลค์ กดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับ มาดูจะรอดไหมอืมอืมโอ้ตัวถูกไปซะเยอะแล้ว อืมมามาว่ะเก้ามา มามา วายมาอ่ะมามา วายมาอืมดูดิถึงหนึ่ง เอ็ม ไหมวันนี้ อ่ะ เลขสิบจัดหน่อยลูกพ่อ ขอหน่อยหนึ่ง เอ็ม อืมให้หน่อยเถอะวะอย่าใจร้ายเลย อ่ะสิบกับเก้าครับ มา เป็นเกมที่เข้ายากด้วย อือหือเพิ่งคูณห้าเองอ่ะเจ็ดเหลือเจ็ดหมุนแล้วอ่ะ อืม ตัว Q อ่ะ Y Q Y กับ Q เท่านั้น อ่ะ ได้อยู่คูณแปดละ Q มาสวย คูณเก้าละ อืม อ่า ยัง ยังตามอยู่เยอะ โอเค มา ตัวแพงเข้าสวยครับ เฮ้ย โอ้ แต่ก็ได้อยู่ มาดี มาดี ต้องอย่างนั้น อีกนิดเดียว หนึ่ง เอ็ม ละ โอเค โอเค พอ ดอกเดียวเลิก รู้เรื่อง เอ็น หนึ่ง เอ็ม ไหม หนึ่ง เอ็ม ป่าวะ ไอ้เหี้ยยังนี่วา ยังขาดอยู่ อีกนิดเดียว ขอเถอะ ขอ โอ้โห ให้กูเถอะ เออ จบ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ มาดิ รู้เรื่อง แค่นั้นแหละ หนึ่ง เอ็ม พอ เลิกเลยดอกเดียวรู้ผล มาดิ ต้องอย่างนั้น อ้าว มีต่อมา อ้าว ต่อด้วย เราดีตัวแพงด้วยมาดิ แถมไป เออ มาดิ โห ตัวแพงด้วย เอาดิ โอเค ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไม่ต้องพูดอะไรมาก มา อืมยังไม่จบยังมีต่อมาเหอะขอร้อง อืมมาดิ โอเคพอเลิกครับรู้เรื่อง ซื้อ ร้อยห้าสิบเค กำไรไม่ต้องนับและเอาเป็นว่า หนึ่ง เอ็ม อะจบแล้วรู้เรื่องครับพอเลิก ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเฮ้ยวันนี้ Buffalo แม่งมาว่ะ โอเคจัดไปนะครับก็เรียบร้อยนะ หนึ่ง เอ็ม เรียบร้อยแล้ว อืม ตอนแรกว่าจะถอนแล้วแหละ แปดร้อย เค อะได้จากคลิปก่อนอะ อืมโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็กำไรไปที่เรียบร้อยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องทุกช่องทางเลยนะครับ ไว้พบกัน